ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะมาดูต้น ม่วงเศรษฐีนะครับ คราวที่แล้วเป็นต้นเล็กๆนะครับตอนนี้ผมมาอัปเดตให้ดูตอนต้นโตๆนะครับ เป็นไม้ใบแปลกนะครับเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้คือต้นเขาโตนะครับใบเขาโตเต็มที่นะครับคราวที่แล้วผมทำคลิปนะใบเขายังเล็กอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นไม้ที่กำลังมาแรงนะครับ เป็นต้นไม้ใบสีม่วงครับสีม่วงคือดูดซับนะครับ ดูดเงินดูดทองนะครับ ใครปลูกไว้นะครับ เรียกเงินเรียกทองนะครับเข้ากระเป๋านะครับ ลักษณะของใบก็คือสีม่วงนะครับต้นเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ หลังใบก็เป็นสีม่วงนะครับ เขาจะมีม่วงกับเขียวขี้ม้าครับเขียวก็จะไม่เขียวนะครับเขียวดำๆนะครับขอบเขานะครับ เราก็จะมีลายเส้นครับ เป็นไม้โชว์ใบนะครับต้นนี้นะครับ ไม่ต้องรอดอกนะครับเป็นไม้ที่สวยใบนะครับ เขาชอบแดดลำไรนะครับไม่ชอบแดดมากนะครับไม่งั้นสีเขาจะซีดนะครับ เขาเป็นพืชใบ เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นไม้หายากต้นหนึ่งนะครับ ตามสวนจะไม่ค่อยมีนะครับมีเฉพาะในกลุ่มนะครับกลุ่มไม้แปลกนะครับ ดินที่ใช้ปลูกก็ใช้ปลูกเดิมของบ้านนะครับ กาบมะพร้าวสับครับ ขุยมะพร้าวครับแล้วก็แกบดำนะครับ สูตรเดียวใช้ทั้งบ้านนะครับ การขยายพันธุ์ของเขานะครับ คือตัดนะครับ ตัดตามข้อกิ่งนะครับ อย่างน้อยให้เขามีใบคู่ข้างบนนะครับ สามสี่คู่นะครับ แล้วค่อยตัดนะครับ แล้วก็เอา ข้อเขาฝังดินสักข้อนะครับเนาะ เพราะว่ารากเขาจะออกสามข้อครับ พวกนี้ขยายพันธุ์นี่ก็ง่ายนะครับ แค่ปักชำนะครับ ถ้าเราจะเราจะให้ไวหน่อยก็ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ เราตัดเลยครับ ตัดสดเลยนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำยาเร่งรากเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเราทิ้งไว้แผลแห้งน้ำยาเร่งรากก็ไม่มีผลนะครับ การใช้น้ำยาเร่งรากคือเราต้องตัดสดเลยนะครับ แช่เอาไว้ประมาณ สองสาม นาทีก็ได้แล้วครับ แล้วก็ปลูกครับ ชำขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ เฉพาะขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ หรือว่าทรายก็ได้นะครับ พวกนี้จะออกง่ายครับ อย่าทิ้งน้ำนะครับ ให้เขามีความชื้นหน่อยนะครับ แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับ ถ้าจะให้ดีก็เอาถุงครับคลุมไว้นะครับ ทั้งกระถางครับก็ ตัวนี้คือม่วงเศรษฐีนะครับ ไปตามสวนแล้วลองถามหาเขาได้นะครับ เผื่อบางที่จะมีขายครับ ไม้สวยๆนะครับ ลวดลายใบก็สวยครับ สีก็แปลกครับ สีม่วงคือสีดูดซับนะครับ มีเงินมีทองนะครับ กระเป๋าเงินพวกนี้ครับ ส่วนมากบางคนเขาถือนะครับ คือสีม่วงนะครับ ทุกทุกอย่างที่ใส่เงินนะครับ ลายใบเขาจะชัดนะครับ แบ่งสีเข้มนะครับ สีเข้มแล้วก็สี ม่วงนะครับ ตัดกันครับ ว่างๆก็นั่งดูนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ถึงแม้ไม้ราคาจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณหลักร้อยพวกนี้ครับ หลักสิบนะครับ ถ้าต้นเล็กก็หลักสิบครับ แต่จะมีเฉพาะบางที่ครับไม้ราคาถูกแต่ก็มีเฉพาะบางที่ครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ม่วงเศรษฐีครับเพราะคลิปที่แล้วเป็นต้นเล็กอยู่นะครับแต่ตอนนี้คือใบเขาโตเต็มที่เลยทำคลิปให้ดูอีกทีนึงครับ เผื่อมีใครสนใจอยากปลูกเพราะตอนนั้นมันไม่เห็นชัดนะครับว่าสีม่วงมันออกเยอะไหมพวกนี้ครับ ครับก็ลองหามาปลูกกันได้นะครับ ไม้ราคาหลักสิบนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับแค่ปักชำนะครับตัดแล้วปักเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ